ครับก็ถือโอกาสทักทายทั้ง 12 ราศี วันนี้เราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาราศีกันว่าเป็นอย่างไร สำหรับวันนี้เราก็จะมาดูดวงชะตาราศีของ ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎท่านมาฟังการทำนายกันก่อนว่า อีก2 เดือนข้างหน้าหรือว่า2 เดือนสุดท้ายนี้ คือเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมนี้ จะมีข่าวดี มาบอกท่านว่าต่อจากนี้ไป ดวงชะตาของท่านจะดูโดดเด่นมากขึ้น จะครอบคลุมไปทั่ว รวมไปถึงในด้านการงานการเงินโชคลาภความรัก นับตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมานี้นั้น ก็มีข่าวอันยิ่งใหญ่ เกิดขึ้น ในการที่ดาวพระราหูนั้นย้ายออกไปแล้ว บางท่านนั้นก็รู้ว่าดวงชะตาของ ท่านเหล่านั้น ไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่ต้องกังวลพอถึงเดือนพฤศจิกายน ในช่วงของปลายเดือน ดวงชะตาของท่านก็จะแลดูโดดเด่นกลับขึ้นมาอีกครั้ง เรียกว่าเป็นช่วงที่ท่าน ฟื้นมีดวงชะตาที่ดี เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ หรือว่าเปลี่ยนจากหนักให้กลายมาเป็นเบา สำหรับท่านที่อยู่ในราศีกรกฎนั้น ภายในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ถ้าท่าน คิดจะเปิดร้านค้า จะขายของในช่วงนี้ก็จะถือว่าดีมาก หรือจะทำธุรกิจอะไร ก็จะเจริญรุ่งเรือง การเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณได้ ถ้าท่านมีหนี้มีสินอยู่ ก็จะปลดหนี้ปลดสินได้ในช่วงนี้ ถ้าท่านได้ทำธุรกิจ เสริมขึ้นมาอีก ก็ทำได้ ก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกัน ส่วนภายในเดือนธันวาคมนี้นั้น ดวงของชาวราศีกรกฎ จะดีมากขึ้นกว่าเดิม ดวงชะตาโดยรวมจัดว่า อยู่ใน โภคทรัพย์คำว่าโภคทรัพย์นั้น ก็หมายความว่าคนที่จะมีโชคมีลาภ การที่จะมีโชคมีลาภนั้นไม่ได้หมายความว่า ท่านจะต้องถูกหวย โชคลาภนี้นั้นก็หมายความว่าท่านจะได้งาน หรือว่าจะมีเงินทองเข้ามาหาคุณไม่ขาดสาย ก็ถือว่าภายในช่วงนี้ท่านจะพบกับ ความสำเร็จทุกด้าน สรุปโดยรวมชาวราศีกรกฎนี้นั้นในช่วงนี้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี รวมถึงการเงินการงานโชคลาภ จะมีความสำเร็จอยู่เสมอ การที่ทำเกษตรกร ก็จะมีผลผลิตมากมายมีกำไร มากขึ้น การทำค้าขาย ก็จะขายดิบขายดี ถ้าท่านทำงานรับราชการ ก็จะมีรายได้ หรือว่าจะมีการเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง จะมีโบนัส ที่ดีงาม รวมถึงท่านจะหางานทำ ท่านก็จะได้ในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ท่านที่อยู่ในราศีกรกฎ ถ้าท่านรู้ตัวว่าที่ผ่านมานี้นั้น ดวงของท่านไม่ค่อยดี แต่ต่อจากนี้ไปก็ขอให้ ท่านที่อยู่ในราศีกรกฎนี้นั้น ตั้งใจทำบุญทำทาน หมั่นไหว้เจ้า หรือว่า ไหว้พระในบ้านหรือศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาของท่านให้โดดเด่นขึ้นไป ให้มีอำนาจและแข็งแกร่งเกิดขึ้น จะมีพลังในตัว ใครที่จะคิดทำร้าย ผู้นั้นก็จะแพ้ภัยในตัวของเรา หรือว่าจะแพ้ภัยในตัวเขาเอง สำหรับในด้านความรักในช่วงนี้ ชาวราศีกรกฎ ถ้าท่านยังเป็นโสดอยู่ ในช่วงนี้จะมีคนแอบมองคุณอยู่ ภายในช่วงนี้คุณอาจจะต้อง มีการสละโสดก็อาจจะเป็นได้ ท่านจะได้พบเนื้อคู่ตัวจริง ในช่วงนี้ สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้ว เวลาจะพูดจะจาอะไร อย่าใช้อารมณ์ ถ้าใช้อารมณ์ก็จะทำให้ท่านมีการทะเลาะกันได้ ช่วงนี้ต้องทำใจเย็นๆเอาไว้ สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ถ้าหากว่าท่านมีเวลาว่างก็ชวนคู่ครองของท่านนั้น ออกไปหาความสำราญนอกบ้านบ้าง ไปเที่ยวทำบุญทำทาน ปล่อยนกปล่อยปลา หรือว่าให้อาหารสัตว์ต่างๆ หรือว่าพากันไปชมนกชมไม้ชมทุ่ง ก็จะเป็นการเสริมความรักให้ดียิ่งขึ้น ท่านฟังคลิปนี้แล้วก็โปรดกดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆมาลงอีกก็จะได้มาพบกันอีกเช่นเคยครับ